ครับผม สวัสดีครับ ทุกท่านทุกท่าน ทุกหม่องทุกมอน ที่กำลังติดตามรับชม เบิ่งคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ ทั้งในและต่างประเทศครับ วันนี้คือเก่าครับห้า เอฟ ซี พี่น้อง ผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ มาเบิ่งอยู่โชคมีชัยฟาร์มครับมื้อนี้ มาโชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ อ่าพิกัดนะครับเนาะบ้านเมืองแรงตำบลปะลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม อ่าฟาร์มนี้ตั้งอยู่นี่นะครับเด้อ พี่น้องครับสำหรับโชคมีชัยฟาร์มนี่ พี่น้องก็สิพ้อแต่แบบนี้แหละครับนี่ นั่นหนาอาญะอิงยิงสีนะครับเด้อนี่ ประเภทอาญะเลยครับนี่เบิ่ง เบิ่งลูกแต่ละโตนะครับเด้อพุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้องหางมางามมาเบิ่งเอาอยู่นี่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็น่าจะมีโอ้หลายคู่หลายโคมนี่ครับนี่ น่าจะสิบขึ้นละสิบคู่ สิบโคมขึ้นแม่นจังซี่ไหมครับนี่ป๊าดครับนี่ เอา เจ้าของสิพาอะไรเบิ่งราคาครับนี่ ว่าพันละรอก็มี ถ้าแม่นอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้อยู่นี่แหละครับนี่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ จังซี่ครับที่พ่อทุกคลิปทุกนัดเลยครับหน้าหนาแบบนี้ เอาไปไปพบไปพ้อกับห้อยออดแล้วก็สิพาอะไรเบิ่งราคา เทละโตเทละโตเนาะพี่น้องเนาะ มาครับสวัสดีครับห้อยออดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เพียนั่นและ เอฟ ซี ของโชคมีชัยฟาร์มครับ วันนี้ก็มีของฝากมา สิบก็เบอร์ครับมีทั้งเล่ทั้ง กัดครับนั่นมีสองได้สามก็หลายตัวครับพอพันก็มีครับผม
ครับ ครับผม ครับ
พิกัดของเฮาก็คือเก่าครับตั้งอยู่ที่บ้านเมืองแรกตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับช่องทางติดต่อก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามครับ เฟซบุ๊กครับโชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ
อืม
การรับประกันของเขาก็คือเก่าครับทุกบาดแผลหนึ่งเดือนเต็มส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
เด็ดเลยเนาะ
ครับผม
ไล่จากท่าไหนครับมื้อนี้
ไล่จากเบอร์เบอร์หนึ่งเลยครับ
เอามื้อนี้เลยเนาะ
ครับ
เอาหนาๆเลยครับก้อนมูลนี่
เอาหนาๆนี่ครับ
เอามาเบิ่งแม่ลูก ลูกแม่เบอร์ที่หนึ่ง อันนี้มันลูกพ่อใดครับ
โตนี่ลูกสาวช็อกโกแลตครับ
โอ้จักเดือนนอนนี่เนาะ
ห้าเดือนกว่าครับ
โอ้ลูกสาวช็อกโกแลตหาเดือนกว่า
ครับ
สูงถึงร้อยสามสิบไปเหรอน่าจะถึงเนาะจังได
น่าจะถึงครับ
โอ้กล้ามเนื้อมันดีเนาะ
ครับ
กล้ามเนื้อมันดีหนังหนาข้อหนาครับ เป็นลูกแรกเพิ่นบอกครับเพิ่นจังได
ลูกแรกเลยครับ
มาเบิ่งถ่ายด้วยครับเด้อโอ้ถ่ายนี่เปิดเปิดเลยครับเปิดตูนู่นสวดโจโก้ คอนี่
ให้ลูกสองตัวลูกตัวที่สองครับตัวนี้
โอ้ลูกตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สองเนาะ
ครับ ครับ
โอ้คองามได้อพี่น้องเด้อตัวนี้นางฟ้าเด้อครับเนี่ย อ่าคอตรง เล็บสักเด้อครับเด้อผมไม่ใส่ สอยขามาอย่างงามเด้อครับนี่
ครับ
น้ำใต้น้ำล่างลำโตหนาอู้เป็นตาอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์ครับ แม่ท่านทับไปเหรอ
แม่เป็นสัตว์หน่อยด้วยครับแต่ว่าท่านผสมครับเจ้าของมันว่า
สูงหลายไปเลยครับแม่
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะครับบวกครับ
วางนี่เนาะ
ครับตะลึก
อ่ะพี่น้องเบอร์ที่หนึ่งครับราคาหลายไปเลยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาทครับ
นี่พี่น้อง สี่หมื่นสามพัน ราคานี่ ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
ส่งให้ฟรีทางภาคอีสาน
ครับ
นี่ครับ
ลูกเด็ดๆเลยครับตัวนี้แต่ก่อนก็หกเจ็ดหมื่นนะครับ
โอ้คักเนาะ โอ้คันแม่นตะกี้มีงัวเกตนี่เนี่ยฮอดสามสี่โคมเศรษฐี
<laughs>
ซื้อหยังก็พอซื้อครับคันขาย
ครับเบิ่งลูก ส่งลูกคักอีหลีครับแม่น
โอ้เนาะ น้ำนมก็สิเก่งเติบไปแล้วแม่นี่เนาะ
น้ำนมเก่งครับ
แม่เพิ่นก็โพนดีเด้พี่น้องโพนดีหนังดีเด้แม่เพิ่นพุ่นน่ะ น้ำเต้นน้ำล่าง
แม่อ่างลึกเลยครับ
ตัวลูกงามคักอีหลีครับ คอขาเล็บเนื้อหนังมังสาเด้อครับเด้อให้กล้ามเนื้อมาดี เบิ่ง เป็นตาอยากได้ เอาได้ไปรับรองว่าถือใจแน่นอนเนาะ
ครับใหญ่ครับแม่นี่
นี่คือ เบอร์ที่หนึ่งครับ
ครับ
ครับมาเบิ่งเบอร์ที่สองบาทเนี่ย เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สามด้วยครับชุดนี้ แม่นี่ปานมาเทพ ทึ่งยาวทึ่งหนาทึ่งแดงงามครับ ลำโตแข้งขาเบือลึงสวย แม่เพิ่นเนาะท้ายนี่โอ้ แม่สวยๆครับแม่นี่ บัดนี้ตัวแม่เพิ่นนี่ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ท้องห้าเดือนกับคิงโก้ครับ
ท้องห้าเดือนกับคิงโก้
ครับ
นี่เด้อครับเด้อ เด็ดมื้อนี้บ่แดดครับ บัดนี้มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นเด้อครับเป็นลูกแรกบ่ครับนี่
เป็นลูกแรกครับ
จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ปีปีกว่าแล้วครับผม
ปีกว่าอ้าว
ลูกเค เอฟ สามหนึ่งเลยครับแม่นี่
ตัวนี้เป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเป็นลูกแรกนะครับเด้อนี่มาเบิ่งท้ายครับบาดนี้ เอ้ามันก็จะสิซ้ำแมวตัวนี้แหม
ครับเก็บซ้ำแม่เหรอครับ
สูงมันร้อยสี่สิบบวกแน่นอนเนาะ
ครับ
โค่นหางสวยเด้อครับเด้อลูกสาวเพิ่นนี่นี่โค่นหางสวยลูกตัวแรกเด้อครับเด้อ คอเล็บขา น้ำใต้น้ำล่างบือลึงครับพี่น้อง หน้าตา เอาซื้อสองได้สามครับได้ไป รอกินน้องเลยครับแม่เพิ่น แล้วก็รุ่นเพศเพิ่นใส่เพศแม่หรือเพศผู้สวยงามซ้ำตัวนี้บ่แต่ลูกตัวนี้หนาคักอีหลีเนาะ
ครับผม
ราคาไดครับ
แม่นี่เปิดไว้อยู่ที่ เอา สี่หมื่นบาทครับ
สี่หมื่นเพียง
ครับผม
นี่ครับได้สามตัวพี่น้อง สี่หมื่นเพียงนี่ต่อรองได้
ครับผม
แล้วก็ ส่งให้ฟรีอีกเด้อพี่น้อง <laughs> หลังจากหาค่าต่อรองเราก็ส่งให้ฟรีอีกตัวภาคอีสานนี่ ผู้ใดอยู่ไกลนี่ ราคารถก็หลายเติบด้วยครับเด้อ นี่ครับได้โคมนี่ไปนี่ รับรองว่าบ่ผิดหวังนะครับมักมัดเฮียนมัดซ่านเลย มันใหญ่แม่นี่ร้อยห้าสิบถึงบ่ครับ
สูสีครับ
สุสีร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
น่าจะเพิ่นละผมว่า เอาการให้เนื้อนุ่งให้เนื้อลำตรงลำโตคอขาเล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกครับเนี่ย โอ้โคมใหญ่ดิพี่น้อง บ่มีตำหนิครับบ่มีตำหนิ โคมใหญ่แม่บักใหญ่เนาะ
ครับผม
หนาตึ๊บแม่ก็ได้ลูกก็หนา ราคานี่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ คักอีหลีโคมนี่ ครับพี่น้องเอาเด็ดเด็ดอีกโคมหนึ่งครับ เบอร์ที่สามนี่ก็ซื้อสองได้สาม เป็นแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อนี่ลูกสาวเพิ่นปาดสีแม่ เอาเบิ่งลูกกันเนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่ใดครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
อันจักเดือนแล้วครับ
เก้าเดือนสิเข้าสิบเดือนนะครับ
อ่าลูกเก้าเดือนถึงสิบเดือน
ครับ
ลูกของช็อกโกแลตดิ
ลูกช็อกโกแลตครับ
เออพี่น้องแดงครับแดงแน่ น่าจะสูงร้อยสามสิบห้าน่าจะเห็นได้เนาะ
ครับผม
หรือกายเพิ่นเนี่ยครับนี่นี่ เบิ่งโค่นหาง ช่วงท้ายเพิ่นเด้อครับอืมท้ายมัน สีนี่เก็บมา เนียนอีหลี
สุดยอดเลยครับสี
ซ้ำๆเลยเนาะสีเนาะ
ครับซ้ำเลย
สีมันสีซ้ำคอเล็บนี่ดี นี่ลูกสาวตัวแรกเนาะ
ครับผม
ข้อนี่ พี่น้อง ข้อหนาหนาครับลูกสาวเพิ่น ขากระซื้อตรงเหยียดดีเด้ นอกตั้งเจ้ากอพันงวดเถิกเพิ่นได้นี่ ติดเครื่องเต็มบ่สิเป็นขอบตาขอบหู ใบหูทั้งหลังดำเต็มเลยครับลูกสาวเพิ่นน่ะ หน้าขาก็ดำเต็ม น้ำลางย้อนโอนต้นนี่ครับพุ่น
สุดยอดเรื่องสีเลยครับ
อ๋อ มีแต่คมหนักๆเลยมื้อนี้ครับมีแต่คมงามๆเลย บัดนี้แม่ครับแม่ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
แม่ผสมกับ ชาบูครับสองเดือนครับ
ชาบู
ครับ
สองเดือน
ครับผม
อ่ะพี่น้อง แม่นี่โลนจังไดเนาะครับนี่
โลดแตงครับ
อ๋อโลนแต่งแต่ว่าหนางามเนาะแม่เนาะ
ครับ
โลนแต่งหน้าสวยเครื่องดำนี่ครับ ลำตัวยาวครับแม่นี่ ร้อยนะจะร้อยห้า
ร้อยหาอยู่ครับเง่าสูง
อืมเอาพี่น้อง น่าจะถึงร้อยห้าเนาะ
ครับผม
หรือถึงเลยล่ะพี่น้องเอา เบอร์ที่สามราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นบาทคือกันครับ
สี่หมื่นบาทอ้าวพี่น้องราคานี่ งัวเกลียดนี่นี่ผมว่ามัน คุ้มค่าอยู่เด้เนาะ
ครับ
คุ้มราคาอยู่เด้ เบิ่งตัวงัวกับราคา
ซื้อสองได้สามครับ
ซื้อสองได้สาม
วัตลูกเก่ง
บาทนี้ ต่อรองได้เด้ครับราคาสี่หมื่นนี่
ครับผม
น้องพันเอา ให้พี่น้องต่อสักก่อนแล้วก็ส่งให้ฟรีครับภาคอีสานบ้านเฮา ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตก ก็ส่งคือกันครับก็โทรมาคุยกันเนาะ
ได้ ครับผม
คุยกันได้ราคากันได้ก็ส่งให้เลยครับพี่น้อง นี่เอาอยู่กันที่คุยกันเด้อครับเด้อ เกตงัวใหญ่ครับมื้อนี้มีแต่ แม่ใหญ่ลูกงามๆ สุดยอดเลยครับเบิ่งคลิปนี้ เด็ดอีหลีครับ อ่าโชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์เด้อครับเด้อนี่เบิ่งอยู่นี่ อ่าบ้านเมืองแรงครับตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ อันพี่น้องมักงัว เกียรติแบบนี้ก็มาเบิ่งเอาอยู่นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับเนี่ย
เริ่มหายากแล้วครับของเด็ดๆนี่
โอ้งามอีหลีเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สี่
ครับ
เบอร์ที่สี่นี่แม่นี่แดงซ้ำๆครับแต่ว่าลูกนี่น่าจะเป็นเล่ แม่นบ่ครับ
ครับเล่
โอ
น้ำนุ่มดีครับครับแน่นตึกเลย
้ แม่นี่ลูกผสมบามันเด้อครับแม่แต่ว่าลูกนี่เล่ นี่แหละครับมาเบิ่งเล่พามันมันพาเล่ครับนี่เบิ่งลูกลูกสาวเนาะ
ครับลูกสาวครับ
เป็นชุดแม่ลูกลูกสาวลูกเล่เด้อครับเด้อ แม่กับบามัน แม่แดงซ้ำอีหลีแต่ว่าลูกนี่ออกจะเหลืองทองเนาะ
ครับ
หรือบรรเทาว่าสีไหมตาม ที่ว่าเว้ากันเอิ่นกันเนาะ ลูกสาวเพิ่นนี่จักเดือนครับ
สามเดือนครับ
สามเดือนสูงก็สิประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละเนาะ
ครับ
สามเดือนโอ้ลูกตัวที่ไหนเนาะครับเนี่ย
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองงามเนาะ พี่น้องงามอีหลีเด้ คันรู้ว่าเลขกับมันผสมกันผมงามว่างามงามครับ
งามเลยให้ลูกแน่นตึกเลยครับ
พุ่นอ่ะเอ้ย
แมวไปปลามันก็ได้ครับมันได้หลายสายครับ
<laughs> ไปได้หลายทางครับ
ครับ
แล้วแต่ผมมักเด้อครับเด้อบาดนี่
แม่ก็
เบื้องหน้าตาครับนี่ ลำโตแข้งขาบ่ต้องห่วงครับเรื่องเล่นี่นี่ แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่ก็สูงปีร้อยสี่สิบห้ากิโลครับ
เห็น
ครับเห็นเลย
นี่แดงซ้ำนมเนิ่มคอแข้งขาโอเคใส่ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เมืองไทย
สีบ่มีกามีด่างเลยเหรอครับสีมัน
เครื่องดำล่าม นมถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องเล็บคอ ด้านนี้น้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่สีเข้มไม่ลีครับเอาพี่น้องได้ไป ตัวต่อไปนี่ มักยังกระใส่รถเนาะ
ครับผม
เอาบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ ยังไม่มีตำหนิโอ้ลูกงามคักลูกงามคัก ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพัน
ครับ
นี่ครับ ต่อรองได้คือกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ต่อรองสักก่อนก็สิส่งให้เลยครับภาคอีสานเฮา
ครับ
ทุกภาคเด้อครับเด้อต่อรองได้หมดนั่นล่ะแล้วก็ส่งให้คือกัน เดี๋ยวจะคุยกันได้ดอกครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางครับพี่น้องบางอยากได้หรือสิเหมาเป็นชุด ที่หาโคมตัวไปเลยแห่งดีหลาย
ครับผม
เพราะมื้อนี้มีแต่ลูกงามๆเด้อครับเด้อมื้อนี้
เน้นลูกครับอยู่โชคไม่ใช่ฟาร์มเน้นลูก
<laughs> มีแต่ลูกงามๆเลยครับมื้อนี้
ครับ
เด็ดอีหลีครับโชคมีชัยฟาร์มนี่ มาเบิ่งเบอร์ที่ห้าครับอ้าว ลูกนี่มีแต่เด็ดๆเลยครับมื้อนี้ ไปสิหางวดไปเลี้ยงกับเบิ่งคลิปนี้ครับนี่
ครับ เน้นลูกเน้นน้ำนุ่มครับอยู่นี่
งาม แม่ก็บ่ขี้ไล่ลูกก็มีแต่งามๆครับ เบอร์ที่ห้าเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกแม่ลูกจักเดือนครับ
ลูกสามเดือนครับ
ลูกพ่อใดครับ
ลูกฮุตตันครับ
สามเดือนกับพุดตันเด้อครับเด้อลูกตัวนี้ มาเบิ่งถ่ายโอ้ปานหมู เบิ่งครับถ่ายโอ้ย
สุดยอดครับ น้ำนุ่มเก่ง
ตูนนู่นโจโก้เนาะ
น้ำนุ่มเก่งครับ
สามเดือนนึงได้พี่น้องเบิ่งคอครับคอตรงเลยสักจึกเลยพี่น้อง น้ำลางโอนโตน ขาหน้าตรงเลี้ยวบนไม้บรรทัดนอกตั้งปันงวดเถิก
เบื้องยืน
โอ
ยืนปัน
้
ยืนปันง้อประกวด
โอ้ยงามงามเนาะ
ครับ
โอ้เด็ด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 โอ้น้ำนมแม่คือสิคักเนาะซุมนี้เนาะ
โอ้ยเบื้องเต่านุ่มนะครับ
โอ้
ขับเต่าอยู่
ยเบิ่งน้ำนมเต็มเต้าเด้พี่น้องนะแม่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขนาดกินแล้วยังเต็มอยู่
โอ้หัวนมสวยซ้ำ
ครับนาเลี้ยงครับง้นนุ่มดีจังซี่ครับ
ข้อขาเล็บแม่ก็ดีเด้อครับเด้อเป็นลูกตัวแรกคือตัวสองกว่า
ตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่สูงหลายปานใดครับ
แม่ก็ประมาณร้อยสี่สิบครับ
อ้าวร้อยสี่สิบ
ครับ
เบิ่งเครื่องจะขึ้นหางจากบาทก่อนนี่ครับเด้อหางท้ายก็ถือว่าสวยใช้ได้นี่เอาถ้าเบอร์หาเนาะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทครับ
อ่ะสามหมื่นสองพันทุกเงื่อนไขคือกัน
ครับ
ทุกตัวด้วยครับเด้อคือกันทุกตัวต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
มาเอาไปพัฒนาครับน้ำนุ่มดีครับ
โอ้มีแตลูกงามๆเลยมื้อนี้เนาะ
ครับ
เสียที่อย่างเดียวบ่แดด
บ่เดียด
มันบ่แดดก็คือสีก็สิบ่แจ่มปานใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ก็สิบ่เพี้ยนหลายดอกครับพี่น้องเอา
แต่ว่าเด็ด
พี่น้องถามมาเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่หน้าคอกเนาะงามครับไผมันแดดคือสิแดงซ้ำมื้อนี้เอาต่อมาครับเบอร์
เบอร์หก
ที่หก
ครับ
เอาเบอร์หกนี่ครับเป็นลูกลูกแม่คือกันลูกงามคือกันนี่ครับนี่ลูกจักเดือนครับ
ตัวนี้ก็ลูกสามเดือนคือกันครับ
เบอร์หกลูกสามเดือนนี่
งัวคอกเดียวกันครับ
โอ้แดงงามเบอร์หากับหกคอกเดียวกัน
ครับ
โอ้งูหกนี่ลูกงามเนาะ
ครับ
นี่ไหมพี่น้องคอขาเล็บน้ำไตน้ำด่างบือลึงเด้อครับเด้อนี่สูงกับสิเม็ดกลัวๆพอแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ
ลูกหนาเด้ครับหนาลึกตึ๊ดเลยพี่น้องแม่สูงหลายเท่าไหร่ครับ
แม่กับประมาณร้อยสี่สิบเพื่อนครับเนี่ยอ่างๆเลยครับ
อยู่ว่างร้อยสี่สิบเป็นงวดลูกแรกอ้างดีไหมนี่เนาะ
แม่นี่ลูกสองครับ
โอ้ตัวนี้ลูกตัวที่สอง
ครับผม
เอาเบอร์ที่หกนี่ลูกตัวที่สองนะครับเห็นด้วยนี่
ครับแต่ว่าแม่ผสมไว้แล้วครับ
เอาแม่ผสมยังครับ
ผสมกับไอ้เดอะสติงครับ
แม่ผสมเดอะสติงไว้เอา
ครับพระท่านได้เศร้าด้วยครับรุ่นเอา
เออ ซื้อไปรุ่นเอาเนาะ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันพี่น้อง
ครับแม่นี่ตีเอฟมาเลยครับเนี่ย
เอา แม่เพิ่นนะ
ครับ
ตัวลูกตัวนี้ตี เอฟ สองเลยตัวขัน
ครับแม่นี่ตีเอฟเลย
ถ้าแม่ เอฟ หนึ่งลูกไปตี เอฟ สองนะครับเด้อลูกตัวนี้ไปตี
ครับ
เอฟ สามอืมราคานี่ต่อรองได้ที่เก่าเนาะ
ครับผม
นี่คือเบอร์ที่หกเบอร์ที่หกกับเบอร์ที่ห้าเอาไปนับกันเลยก็ได้ครับพอเป็นพวกของเดียวกัน
ครับ ง้อคอกเดียวกันครับ
ครับต่อมาเบอร์ที่เจ็ดครับพี่น้องอ่ะบาดนี้มีงัวสายกัดไหมพี่น้องนี่เลือกได้ชมในเบิ้งคันแม่นมักเนาะครับเนาะสายเนื้อได้พี่น้องเด้อนี่คืองัวกัดครับนี่ลูกแม่ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกก็สี่เดือนนี่แหละครับ
สี่เดือนโอ้ลูกหนาแห้งเนาะ
ลูกครับน้ำนุ่มดีครับ
แม่ท่านทับไปครับ
แม่ยังท้องว่างอยู่ครับ
อืมกับตัวนี้ลูกหนาหนาดิพี่น้องสูงหลายเนี่ยครับแม่นี่
สูงกับตีไปร้อยสามสิบกว่าแล้วครับเบียดร้อยสี่สิบพุ่นละ
โอ้ลูกแม่พี่น้อง
ร้อยสามห้าบ่ขาดหรอกครับ
น้ำนมคือสีคักเนาะ
ครับ
อันซุมนี้มันเป็นงัวให้ลูกว่าดีอยู่แล้วเหรอครับเนี่ย
ให้ลูก
แผ่นหลังนี่เป๊ะเอเลด
ให้ลูกเก่งครับ
อืมนี่ครับนี่นี่เป็นนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เอาจักสองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับเอาพิเศษเลย
แล้วก็สิญาติกันทันตัวบัดเนี่ย
ครับ
<laughs> สองหมื่นห้าพันพี่น้องต่อรองได้คือเก่าติ
ครับนิดหน่อยครับ
ต่อรองได้กับบ่หลายแต่ว่าก็ส่งฟรีให้คือเก่า
ครับ
โอ้ราคานี่งามครับ
ลูกสุดยอดเลยครับลูก
เบิ่งจากลำเนื้อลำโตลำแข้งลำขานี่
แม่ก็สดสดลูกแรกเลยครับ
บันท้ายนี่ เด็ดดีครับคันงัวกัดราคาส่ำนี้นี่โอ้ผมว่างามงามอยู่ดอกครับงามทั้งราคางามทั้งตัวเนาะ
ครับย่อยเลยครับ
เด็ดเลยครับโคมนี่อันนี้เบอร์ที่
เนี่ยนัง เบอร์ที่แปดครับเอ้ยเบอร์ที่เจ็ดครับ
เบอร์ที่เจ็ดเนาะ
ครับผม
เอาครับโทรมาครับนมก็สวยต่อมาครับบัดนี้ยาวๆมาเลย
ครับตรงเล่ครับเล่เล่
เบอร์ที่แปด
เบอร์ที่แปด
เอางัวเบอร์ที่แปดเล่ลูกเพศแม่เอาว่ามันหมา
สุดยอด สุดยอดเรื่องให้ลูก
ว่ามันหมาเอาลูกกัดได้นี่แม่นบ่
ลูกกัดครับ
นี่พี่น้องเป็นใดซุ่มเล่ซุ่มกัดซุ่มบะมันทับกันนี่ลูกเด็ดดีครับลูกตัวไหนเพิ่นล่ะครับเนี่ย
ลูกคักเลยครับ
ตัวที่เท่าไหร่ล่ะครับลูกเนี่ย
ลูกตัวที่สองเนี่ยครับ
ตัวที่สองแม่นี่สูงหลายปานใดเนาะ
โอ้เบียดร้อยห้าสิบผลเด้อครับสี่สิบกว่าอยู่แม่ใหญ่ครับ
อืมโอ้เล่ตัว เล่ตัวนี้แม่ใหญ่
ครับ
แต่ว่าลูกงามงามเลยพี่น้องลูกเพศเมีย
ลูกสุดยอดเลยครับเป็นแม่บอกได้เลยครับตัวนี้
จักเดือนอยู่ครับลูกนี่
ลูกก็ประมาณสามเดือนแล้วครับ
เอาสายกัดพ่อสองตัวแล้ว
ย่นเลยครับลูก
อันนี้เล่ทับกัดนี่โอ้เด็ดอีหลีโอ้คักหนาลึกตึดเลยพี่น้องอันนี้ข้อย่นย่นเลยนี่โอ้โหเบอร์ที่แปดเปิดไลน์ได้ครับ
เอ้ย เปิดสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่าสองหมื่นเก้าพันต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับแม่โครงสร้างใหญ่ๆครับ
ต่อได้หน่อยได้หลาย ต่อได้หน่อยได้หลายกันแล้วแต่บัตรไกลบัตรไกลเนาะ
ครับผม
ดูเบิ่งการส่งอีกส่งอีกฟรีพร้อมเด้อพี่น้องถือว่าคักอยู่เด้นี่เล่
คัดแต่ลูกมาเด็กเด็ดๆมาให้เลยครับ
โอ้มันนี่ลูกนี่เหลือกินเหลือใส่
ครับ
ชุดลูกเทพเนาะชุดนี้เนาะ
ครับลูกบ่แพ้กันจักโตครับ
อ่าหนาสุดโตงามสุดโตงามแตกต่างกันไปนี่เบอร์ที่แปดเด้พี่น้อง
ครับ
มาเบิ่งเบอร์ที่เก้าครับนี่ปาดเอิ้นขวนเลยแหละงามหลายของปาดได้ครับผมเป็นแม่ขาวแต่ว่าติดโบสนะครับแม่น่ะ
ครับแม่โบสครับ
เอองัวสีขาว ให้ลูกแดงลูกหนาบามันทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อนี่
ครับ
นี่ครับงัวขาวบามันนี่ให้เนื้อหลายๆเด้ คันแม่นบ้านให้ลูกคนสิว่ามันให้ลูกงามบ่ล่ะสิว่าเด้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเห็นลูกแล้วนี่บ้าเหลือใจเลยพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกอีกเจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับ แต่ว่ามันนุ่มดี
เจ็ดแปดเดือนมีส่วนแม่เดี๋ยวท่านทับไป
แม่ผสมได้จะเข้าสองเดือนนี่ครับ
สิเขาสองเดือนแต่พันตรวจบ่
บ่ทันตรวจครับ นัดหมอตอนแรกครับสองสองสองแม่นี่
มันตรวจพันรับประกันเนาะ
ครับ
โอ้น้ำใต้น้ำล่างแม่ครับเบิ่งแข้งขาตรงซื้อเหยียดดีได้แม่แต่ว่าสีขาวแต่ว่าติดโบสได้เพียงเด้อเครื่องมันดำอยู่ลูกนี่คอนี่สักจึกเลยครับลูกนะ
รุ่นเอาครับ ครับ ลูกเก่ง
เล็บ กระสักคอกระตรงน้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้นแม่ลูกโคมนี่นี่โอ้หนาถึงแม่ถึงลูกด้วยครับการให้เนื้อมาต้นโตดีทั้งสองเลยลูกสูง
กินหญ้าเก่งครับกินนี่
ลูกนี่ร้อยห้าสามสิบห้านี่บวกอยู่ด้วยเนาะ
ครับ
ลูกลูกสาวคนนี้นี่ครับเนี่ยร้อยสามห้าบวกอยู่ด้วยเนี่ยส่วนแม่นี่ก็ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับ
ชุดนี้หนาชุดหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับแล้วก็ให้ลูกงามอีกราคาครับเนี่ย
เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทครับ
สามหมื่นสี่พัน
ครับ
นี่ตัวละหมื่นห่างตัวนี้
ครับถึกตัวละหมื่นกว่าบาทครับค่าเนื้อเล้ยครับ
โอ คุ้มเด้ครับเนี่ยสามหมื่นสี่พันเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อคุ้มบ่ทางอีสานเฮานี่รับฟรีเลย
แต่ลูกมันก็เก็บสองหมื่นแล้วครับ
โทรมาต่อเอาเด้อครับเด้อคมนี่
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดขาดครับมื้อนี้มื้อนี้ชุดลูกเทพเอาให้ไปเลยให้ซื้อว่าชุดลูกเทพ <laughs> เบิ่งพี่น้องมีแต่ลูกเด็ดๆเอาสมสารสมเลืออยู่นะครับโชคไม่ใช่ฟาร์มงงามเมืองพยัคฆ์อ่ะนี่ครับงามอีหลีเบอร์ที่ได้ก่อนละเนี่ยเก้าหกสิบ
เบอร์ที่เก้าครับ
อ่าที่เก่าด้วยครับเด้ออู้เด็ดเด็ดเด็ดเลยพี่น้องเอาบัดนี้ต่อไปครับ
ต่อไปแพ็คคู่ครับ
เบอร์ที่สิบแพ็คคู่ครับมาให้เบิ่งครับ
สาวน้อย
สาวน้อยอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณเก้าเดือนนี่แหละครับ
ประมาณเก้าเดือนถึงสองตัวเลยเนาะ
ครับผม
ประมาณได้พี่น้องอาจจะเจ็ดหรืออาจจะสิบก็ได้เนาะ
ครับ
ประมาณเก้าเดือนถึงสองตัวความสูงเฉลี่ยร้อยสามสิบครับน่าจะเห็นได้ครับถึงสองตัวเลยสามสิบบวกด้วยครับเด้อความสูง
ครับผม โล้นทั้งคู่นะครับ
หัวโล้นทั้งคู่
ครับ
แม่นี่ออกสีแดง
ครับ
เก็บเม็ดสีมาดีตัวนี้โล้นแต่งเนาะ
ครับ
ตัวนี้โล้นแต่งนะครับตัวแดงนี่คอแข้งขาเล็บอ้าวตัวนี้ขาใหญ่ครับตัวสีนวลๆนี่แต่ว่าก็เครื่องดำได้พี่น้องขอบตาขอบหูดำได้หนังข้อหลายครับตัวนี้หนังหนาขาใหญ่ อ๋อครับ เบอร์ที่สิบแพ็คคู่ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้คู่นี่เปิดไว้สองหมื่นแปดพันบาทนะครับ
สองหมื่นแปดพันตัวละพันตัวละหมื่นสี่
ตัวละหมื่นกว่าบาท หมื่นสี่ครับ
อันนี้ราคาพันไหนต่อดิ
ครับผม
ราคาพันส่งพร้อม
งามๆครับแม่บอกคู่หนึ่งเลย
ส่งให้คลิปฟรีครับส่งให้ฟรีภาคอีสาน
ครับ
ใหญ่ด้วยครับร้อยสามสิบห้านี่บวกทุกตัว
สดๆเลยครับ
หนังหนา สีงาม เบอร์ที่สิบนะครับเนาะ ต่อมาครับบัดนี้เบอร์สิบเอ็ด
เบอร์สิบเอ็ดนะครับพอพัน
อ้าวพอพันมือนี่มีมาให้ตัวหนึ่งคือเก่ารอๆ
ขาสร้างเลยขาสร้างเลยครับ
โอ้ ด่าขึ้นยกเพอเบอร์ใช่ <laughs> ดาก
งบปีงบปีเดียวเลยครับนี่
โอ้พี่เดียว
ปีเดียวครับ
ดากยกเพอเบอร์ขาไหม
คลอด
ขาใหญ่ ขาใหญ่ด้วยครับนี่
คือสุดยอดหนัง
ดากยกขาใหญ่ องศาดีเด้นี่เนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบเห็นบ่ครับนี่เห็นได้เนาะ
สิเห็นอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบเห็นได้ครับมั่วเลยนอกตั้งครับนี่นอกตั้ง ขาหนาก็ใหญ่ตรง
อือ
หัวก็สิมีเขาอยู่ดอกเนาะสิเขาบ่ยาวเนาะ
ครับ ครับ
คุณน่ะนอกบาดไม่รู้คนใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายของ ซิโก้ครับ
ลูกชายซิโก้
ครับ
อายุ
หนึ่งปีเต็มพอดีครับ
อ่ะหนึ่งปีครับอายุอีกทีนึงนะพี่น้องเนาะ
เดือนมิถุนายนครับ
ย้ำครับอายุหนึ่งปีปีหน้าผลแล้วครับพอสิพ่อทับป้า
เออใหญ่ครับครับ ใหญ่อีหลีครับงูน้อยตัวนี้
<laughs> หลังเป็นร่องเลยนี่แม่ ท้ายยกเพอเวอร์เนาะท้ายเนาะขานี่ก็งาม
เบื้องหนัง
เบิ่งหนังข้อรถมาเอาพี่น้องก็เบิ่งนี่ได้หน้าตาเพิ่นใกล้ๆนี่
ครับ
เบิ่งหนังข้อจิละบาด เบิ่งช่วงช่วงช่วงหน้ามะพร้าวเพิ่นเพิ่น
ครับ
โอ้กว้างไหลกว้างครับเพิ่นนี่ เบิ่งโอ้ยาง ขาเป็นตา
สุดยอดเลยครับ
บาดขาแม่ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ใหญ่ครับงูน้อยตัวนี้
สี่สิบเห็นอยู่ดอกเนาะ
ครับ
บิดเบียดหรือถึงนี่ล่ะผมว่า ราคาได้ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สามหมื่นสองพันบาทนะครับพอพันตัวนี้
ผู้ใดหาพอพันอยู่
เออสุดยอด
ตัวนี้นี่คือขึ้นรถหาทับบ่อายคนนี่ครับนี่
ครับ ช่วงฮอดสองปีนี่โอ้ใหญ่ครับครับ
เต็มสมองครับบ่จะเป็นขาเป็นดากเป็นหัวเป็นหนอก
ไว้คุ้มฝูงนี่ก็สุดยอด
ถือว่าได้ส่วนอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอามากันทั่วมาเอารถนี่ใหญ่ครับผมว่านั่น ผู้เล่นพอพันอยู่นี่น่าจะจับไปได้ครับ
แม่เขาเลือดลอยพุ่นเลยครับตัวนี้แต่เขาบ่ได้เฮ็ด
โอ้ ลำตัวยาวสำเนาะ
นั่นไว้ ครับเบิ่งท้ายเบิ่งเหลี่ยมโตครับ
ถ่ายนะ โอ้ยร้อยสี่สิบมีอยู่หรอกเว้ย
ครับร้อยสี่สิบครับ
มีมีอยู่พี่น้อง มีบ่มีมอดเอาเด้อครับเด้อผมกะให้ซื้อเด้อ
ปีเดียว
แต่ว่าผมนาผมว่าน่าจะเห็นเด้ร้อยสี่สิบนี่
ผู้เอาไปท่อมไว้นี่สุดยอดเลยครับงูน้อยตัวนี้
อ่าสัวสัวสองปีมันจะบ่ร้อยหกสิบ
ครับ
สัวสี่ห้าปีไหม
กว้างครับ
สัวเต็มนุ่มห้าปีเนาะ
ครับ
ห้าปีเต็มนุ่ม น่าจะร้อยหกสิบเด้อตัวนี้ ได้กว้างได้ได้ยาวเนาะ
ครับเด็กกวาง
กว้างได้ยาวขาใหญ่ดี อ๋อครับขากินดอกตัวนี้
สุดยอดเนื้อหนังเลยครับ
เบอร์ที่เท่าไหร่ก่อนล่ะสิบเอ็ดติ
ตัวนี้เบอร์ สิบเอ็ดครับ
อ่า ตัวที่สองตอนเลยครับบาท
ครับแม่ทองครับ
อ๋อบัดนี้มาเบิ่งงัวแม่ม่านครับเบอร์สุดท้ายให้เบอร์ บ่ครับเนี่ย
ครับเป็นเบอร์
มีอีกบ่
เบอร์อีกร่องร่องสุดท้ายครับสุดท้ายอยู่คุณแม่สาวครับผม
อ๋อ มีมีรอบสุดท้ายเนาะมีอีกตัวหนึ่ง เบอร์สิบสองครับยังพันหอดสุดท้ายนะครับเด้อ
ครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นงัวแม่ม่านทองจากเดือนครับ
ตัวนี้ท้องสามเดือนครับจงอางไฟครับ
ปาดซื้อแม่ปันนักมวยโลด
ครับ
จงอางไฟลูก เจ้าพ่อ <laughs> ฝันซื้อนักมวยครับสมือซื้อพอพันนะ
ยังหนางามเลยครับง้อแม่นี่หนาสวย
สูงหลายไปเลยครับเนี่ย
สูงร้อย สี่สิบห้าอยู่มั้งครับ
สาวทองแรกเนาะ
ครับสาวทองแรกเขาเป็นลูก
ร้อยสี่หาเห็นนี่พี่น้อง
เคเอฟสาม เขาเป็นลูก
เอา
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ตัวนี้เป็นเหนียวนะครับเด้อ หัวนี่น่าจะแต่งเนาะ
ครับแต่งครับ
อ่าหัวหล่นแต่งนะครับเด้อน้ำแต้มล่างดีคอขาเอา ถือว่างามดีครับใส่ได้เลยทีเดียวเชียวเหรอครับพี่น้อง อ่าน้ำล่างนี่โอนต้นครับ
กระดูกใหญ่ครับขนาดผมสูงร้อยเจ็ดสิบก็เก็บอันนี้แหละครับ
เงาอ่าสีดี
เงา
คุณเชื่อง มาเบิ่งทางนี้จักบาทก่อนพี่น้อง นี่เด้อครับหน้าตา อ่า น้ำล่างครับอืมอันหลานเนี่ยพี่น้อง นมพอติปินี่เนาะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นเพียง
สาวทองครับผม
อ่าสามหมื่นบาทกับต่อรองนี่คือเก่าแหละครับ
คือเก่าครับ
อืมส่งฟรีให้คือกัน รับประกันซ้ำมู ใหญ่ดิครับใหญ่ใหญ่
เศร้าเรียบร้อยครับ
ยืนงาม ใหญ่ยืนสวยพร้อมเนาะ
ครับ
อ่าไปเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ เบอร์สิบสามครับ อันเนี้ย ถ้าเบิ่งว่าสาวครับลูกพ่อได้หรอครับเนี่ย
ลูกไอ้แจ็คพอตครับ
ลูกจะทดร้อยล้านโอ้แข้งขาใหญ่ดีจักเดือนครับ
หัวเก้าเดือนครับ
เก้าเดือน อืมสูงร้อยสี่สิบเลยเนาะ
ครับ เรื่องหนังเรื่องย่นแม่นเขาเลยครับ
หมี่ถ่าย ถ่ายลามมาเถอะขาเปิ้นขาใหญ่
กระดูกใหญ่ครับครับ
โอ้โหคอตรงเล็บสักนี่ครับนี่ อือหือ ก้นหาง ราคาได้ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
อ่ะพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันได้ครับเด้อ
ครับ
งามๆอย่างสี่ครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลัก เสือเอาไปเนาะเอาไปเป็นนอเป็นแนวด้วยครับเด้อ
เอ้ย จะเฮ็ดเขาเฮ็ดเขามาแรกนี่แหละครับ
ปัน เอ่อปันหลุดเก็กร้านต่อไปแต่ว่าเซ็ตเขามาแรงอีกที
ครับนัดหมอแล้วครับ
โอ้ร้อยสี่สิบนาทีเห็นเดียวพี่น้องนี่
ครับสุดยอดเลยง้อหน่อยตัวนี้
หนาลึกเนาะเบิ้งน้ำล่างไหม ย้อนโอนต้นเนาะ
หนังหย่นเลยครับ
หน้าตาครับ นี่
เด็ดเลยครับงัวหน่อยตัวนี้
มันนี่มีสิบสามรายการสิบสามเบอร์
ครับผม
เอามันนี่ชุดลูกเทพ ชุดลูกเทพครับ ได้เบอร์ใดดีมัดครับมือนี้ ลูกงามทุกโต
ครับผมเหมาะเสียหางงัวเลี้ยงครับมันนี่สุดยอดเลยงัวส่ง
อ่า สำหรับผู้ที่เอางัวไปเลี้ยงงามๆ
น้ำนมอย่างเดียว
เอาไปหากำไรเด้อครับ เด้อสืบเอานอเอาแนวครับมื้อนี้มีแต่งาม มีแต่แนวดีๆงามๆเลยครับมื้อนี้ อยู่ที่โชค มีชัยฟาร์มงามพยัคฆ์ครับอ้าวถ่ายคลิปครับมีหยังอีกบ่
ก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็ ให้ขอบคุณที่ติดตามโชคมีชัยฟาร์มครับผมขอบคุณครับ
อ่าพอกันคลิปหน้าคลิปไหมครับพี่น้องคลิปนี้
ครับผม
อนันต์ ออนทัวร์ให้ออโชคมีชัยฟาร์มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม